กราบสวัสดีท่านนะครับกราบสวัสดีนะฮะตอนนี้ จะ6 โมงเย็นแล้วเหลืออีก1 นาทีนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะฮะวันพฤหัสที่ 26 นะครับเดือน 9 นะครับ โอเค เช่นเดิมครับเดี๋ยว เราไปที่ กราฟกันเลยนะครับมานะครับเช่นเดิมนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวจะมาเปิดสัญญาณ2ตัวนะครับก็คือตัว Predator นะครับกับตัว Hunter นั่นเองนะฮะเป็นการเทรดแบบ Follow 10 เช่นเดียวกันนะครับ มีใครทานข้าวหรือยังเอ่ยนะฮะถ้ายังไม่ทานนี่เก็บไว้ก่อนนะมาดูไลฟ์กันสักครู่หนึ่งนะครับ ใครทานแล้วก็นะเตรียมลุยกันเลยนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับไอตัวหนังสือนี่ปิดทิ้งไม่ใช้ละ เดี๋ยวผมขอนี่กันนะ โอเค นะครับตัวหนังสือของเก่านะอย่าไปดูมันนะฮะ เดี๋ยวขอเปิด Image ไหนวะ ไม่ใช่นี้อันนี้นะครับโอเคนะฮะสดๆอะไรเงี้ยฮะทำมันสดๆนะครับ <laughs> ก็คือนะครับสัญญาณใช้ฟรีนะบอกก่อนสัญญาณใช้ฟรีนะครับสนใจก็แอดไลน์นะครับไปทักแอดมินได้เลยนะขอใช้สัญญาณฟรีแล้วก็ทำตามเงื่อนไขนะ โอเค เรามาดูดีกว่าว่าสัญญาณมันดียังไงนะครับแล้วก็ถ้าสนใจเนี่ยก็อย่าลืมทักเข้าไปได้เลยนะครับ มาแล้วอธิบายกันนะครับตอนนี้ผมใช้สัญญาณ Predator นะครับตัวนี้เป็นสัญญาณเทรด1นาทีนะฮะแล้วก็ตัว Hunter นะครับสัญญาณเทรด5นาทีนะครับเช่นเดียวกันนะ โอเคนะครับใครมีอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ คอมเมนต์จะขึ้นไหมวะเนี่ย คือเราจะเทรดตามลูกศรนะครับถ้ามีลูกศรมานะครับเราจะมาวิเคราะห์กันว่าน่าเข้าหรือเปล่าไม่ใช่ว่าลูกศรมาทุกครั้งเราจะเข้าทุกครั้งนะ ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ ลูกศรมี win rate นะฮะประมาณสัก80 กว่าๆไปปลายถึง5ถึง90นะครับไม่ได้หมายความว่า win rate 100% นะเพราะฉะนั้นนะครับคุณจะต้องมีความรู้ในการคัดกรองด้วยนะครับนะไม่มีสัญญาณตัวไหนหรือว่าอะไรที่จะชนะ 100% นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงมีกลุ่มนะครับเรียกว่าเทคนิคลับในการเรียนรู้นะครับคุณสามารถที่จะเข้ามาคือทำตามเงื่อนไขแล้วก็รับสัญญาณฟรีได้เลยแล้วก็ยังเข้ากลุ่มเทคนิคลับนะครับเพื่อที่จะ มาเทรดด้วยกันนะฮะมีแล้วก็เข้าไปเรียนกับโค้ชได้เลยนะครับ20กว่ารอบนะครับต่ออาทิตย์นะ มูลค่านี่โอ้โหถ้าคูณออกมาค่าตัวโค้ชนี่นับแสนนะครับ เยอะมากนะครับ20กว่ารอบนะครับไม่มีที่ไหนให้คุณฟรีแบบนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะฮะสแกนเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคเรามาดูทรงกันดีกว่านะครับอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเทรด3ไม้แล้วมันยังลงต่อ มันไม่ขึ้นตามที่เราต้องการไอ้ขั้นนี้เขาเรียกว่า loss แล้วนะครับ ระบบของทาง Sigzy คือจะเทรด3ไม้นะครับ ก็คือจะมีการทบ3ไม้นั่นเองนะครับ ไม้แรกไม่ชนะทบไม้2ไม้2ไม่ชนะทบไม้3ไม้3ไม่ชนะ ก็ปล่อยทิ้งครับเราจะไม่เทรดต่อนะเพราะฉะนั้น ทุกอย่างต้องมีระบบนะครับ TPSL ชัดเจนนะครับ อย่าไปเสียดายครับบางคนต่อไม้4ไม้5นะครับ พอร์ตระเบิดครับเราต้องมี limit มี จุดมุ่งหมายที่เรา ตั้งเป้าไว้นะครับ TP เท่าไหร่วันหนึ่งกี่ไม้นะครับหรือว่า loss เจอครั้งเดียวแล้วก็หยุดวันนั้นก็ได้นะครับเราก็จะต้องเป็นระบบนิดหนึ่งนะฮะ ระหว่างนี้ยังไม่มีสัญญาณเนี่ยผมจะมาอธิบายนะครับ indicator ที่ผมใช้ควบคู่กันนะครับในการคัดกรองสัญญาณนะฮะ ตอนนี้ผมดูทรงแล้วอันนี้เริ่มสวยนะสำหรับตัว EG นะครับมีสัญญาณมาหรือเปล่า EG 1 นาทีไม่มีสัญญาณนะ ขาลงนะโอเคไม่มีสัญญาณจะไม่กดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราอธิบาย คู่ EG ขยายดีกว่าสวยดีเหมือนกันนะ กราฟอย่างเงี้ยค่อนข้างดีนะมี volume ขึ้นลงขึ้นลงสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่สวยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยไม่สวยเป็นยังไง แต่ละอันก็ดูโอเคนะช่วงเนี้ยตลาด เดี๋ยวอันนี้เริ่มไม่ดีแล้วนะฮะไส้เยอะๆนะฮะแล้วก็เริ่มแท่งเล็กๆอย่างเงี้ยอันเนี้ย ไม่น่าเทรดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดู EJ กี่ EJ ป่ะ อ๋อ EU E G E E G ขึ้นตามที่ผมคิดเลยอันเนี้ย นะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีนะครับว่ามันทำไมผมถึงคาดว่ามันจะขึ้นนะครับ มา indicator ที่ผมใช้เนี่ยนะครับผมใช้อยู่4ตัวนะเอ้ย3ตัวครับ3ตัวตัวแรกนะครับเรียกว่านะครับ parabolic SAR นะครับ parabolic SAR คือเม็ดจุดๆข้างบนนี้นะครับ concept ของ parabolic SAR เนี่ยนะครับง่ายนิดเดียวเลยครับคือ นะฮะถ้าเม็ดอยู่ข้างบนนะครับกราฟมันจะลงนะครับถ้าเม็ดอยู่ข้างล่างนะครับกราฟมันจะขึ้น นะครับ เม็ดอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะกราฟมันขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเทรดไปทางไหนแล้วเม็ด มันส่งเสริมไปทางด้านนั้นนะครับมันก็ทำให้เรามั่นใจได้นะครับว่าค่อนข้างจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะสูงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูทิศทางของเม็ดด้วยนะว่าไปทิศทางนั้นหรือเปล่านะ นะครับ สำหรับ parabolic SAR ง่ายๆนิดเดียวครับเราดูแค่นี้นะครับแล้วตัวต่อมาคือ EMA 25 นะครับเดี๋ยวเรื่องการตั้งค่าเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับ EMA 25 เนี่ยนะฮะก็เป็นเส้นสีม่วงที่ผมเซตไว้นะครับ คนอื่นใส่สีอื่นก็ได้นะตามสะดวกนะครับแต่ผมใส่สีม่วงนะครับ เส้นนี้มันจะเป็นเส้นบอกเทรนนะครับบอกเทรนนะฮะส่วนใหญ่ของกราฟนั่นเองนะครับว่ากราฟวิ่งไปทางไหนนะเราลองดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะมันอยู่ใต้เส้น EMA เนี่ยนะครับ วิ่งลงนะเป็นเทรนขาลงเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเทรนขาลงเนี่ยถ้าลูกศรมันมาให้เรากดนะครับกดชี้ลงในช่วงระยะเวลาเนี่ยนะครับมันก็น่ากดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะลงนะส่วนใหญ่มันจะลง นะจริงๆไอ้มีทะลุอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่ามันไต่มาแล้วไม่ทะลุเลยเนี่ยถือว่าใช้ได้อยู่แล้วก็สามารถกดลงได้นะครับอาจจะรอราคาดีหน่อยให้มันย่อนิดนึงแล้วเราก็กดลงมาอย่างเงี้ยผมว่ากำลังโอเคนะครับสำหรับการเทรดลงเมื่อมันอยู่ใต้เส้น EMA นะครับ <coughs> เช่นกันครับถ้ามันอยู่ข้างบนเส้นนะครับ แล้วมันเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เหมาะกับการกดขึ้นนะ เหมาะกับการกดขึ้น โอ้ย EJ โหไม่ทันเลย EJ เฮ้ย EJ มันย่อแต่ไม่ เดี๋ยวดูก่อนอันนี้ไม่โอเคนะยังไม่โอเค โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อจะโอเคไม่โอเควะ <laughs> ต่อนะครับต่อนะครับ เช่นเดิมครับที่ผมบอกเทรดตามเทรนน่ะจะโอเคนะ เทรดตามเทรนเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันค่อนข้างจะถือว่าเราได้เปรียบแหละเพราะตามเทรนถูกไหมครับ และอันต่อมานะครับในการเทรดแบบทะลุเส้น EMA นะครับ นี่ลองดูตรงนี้นะครับ เส้น EMA เนี่ยนะฮะเมื่อมันวิ่งไปนะครับแล้วเกิดเส้นไอเนี้ยตรงแท่งเทียนนะครับมันเกิดราคาอยู่ด้านบนนะแล้วมันเกิดทะลุลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับ มันจะเป็น ส่วนในการที่จะส่งเสริมนะครับว่าแท่งเนี่ยต่อไปเนี่ยมันจะลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกศรมันชี้ตรงแท่งนี้นะ ชี้ลงแท่งนี้นะเราสามารถรอกดเทรดนะครับเปิดแท่งนี้ได้เลยนะครับวิธีการกดนะครับเราจะรอ2วิสุดท้ายของแท่งนี้ พอเหลือ2วิปุ๊บเราก็จะกดนะแท่งนี้ก็ลงมานะครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราสามารถกดได้นะและอย่างที่บอกครับทะลุลงมาอยู่ใต้เส้น EMA นะครับปิดราคาใต้ได้นะครับและ parabolic SAR อยู่ข้างบนนะครับอันเนี้ยสองเงื่อนไขนี้ก็ค่อนข้างจะทำให้เราเทรดอย่างมั่นใจแล้วนะครับว่าจะ win นะครับ แต่ว่ามันยังมีอีกจุดหนึ่งคือตัว Sto นะครับ Stochastic นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีว่า Stochastic ดูยังไงนะครับ ถ้าเป็นขาขึ้นนะฮะขาขึ้นอย่างที่ก็เหมือนขาลงนะครับการทะลุนะครับถ้าสมมติว่ามันทะลุจากข้างล่างมาข้างบนนะครับนี่ อย่างเงี้ยไม่อันนี้เวอร์ไปนะฮะแท่งมันยาวไปอย่างเงี้ยไม่น่ากดเท่าไหร่นะครับต้องแบบเป็นธรรมชาติครับแกว่งไปแกว่งมานะครับอันนั้นกำลังสวยดูดิโอ้ดูกราฟช่วงนี้ดิ สวิงน่าดูนะครับ1 นาทีบางทีบางจุดนี่ก็สวิงน่ากลัวนะก็ไม่ควรเทรดโอ้โหดูกราฟไล่ไหลเข้าไปอย่างเงี้ยเลย อย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยสวยนะครับ ถ้ามันวิ่งมาอย่างเงี้ยปุ๊บเกิดแท่งหนึ่งแล้วก็แท่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับราคาอยู่ข้างล่างแล้วปิดข้างบนได้นะเห็นไหม parabolic SAR อยู่ข้างล่างส่งเสริมเลยว่าขึ้นแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากดเทรดขึ้นเลยนะครับสำหรับแท่งนี้นะสวยอย่างเงี้ยสวยเรียกว่าใช้ได้เลยนะฮะและแท่งนี้ก็ขึ้นไปเลยนะครับอย่างเงี้ยนะครับคุณสามารถกดได้นะครับเพราะว่าเงื่อนไขผ่าน2อย่างแล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอก Storm ดูยังไงครับดูอย่างนี้ครับ ดูอย่างนี้นะดูจังหวะช่วงนี้ให้ดีนะครับตามแท่งนี้นะครับมันเกิด volume ในการเกิดการซื้อขึ้นเห็นไหมฮะตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับเห็นไหมเอาเมาส์ชี้ปุ๊บก็จะเจอแท่งนี้เห็นไหมช่วงนี้นะครับมันจะมีความขนานกันของ2เส้นนี้นะครับ แล้วมีความห่างชัดเจนนะฮะค่อนข้างแข็งแรงที่จะพุ่งขึ้นไปข้างบนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับสามารถที่จะเชื่อได้เลยว่ามันจะมีแรงขึ้นต่อเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ลูกศรมานะครับ ลูกศรมาเราสามารถกดขึ้นได้นะฮะ แท่งสำหรับแท่งนี้นะ ลองดูครับไล่ลงมาปุ๊บนะครับ ตรงเนี้ยมันยังอยู่ช่วงกลางของตัว Sto นะครับตัว Sto เนี่ยมีแบ่งอยู่2ช่วงนะครับคือช่วงบนกับช่วงล่างนะครับแล้วก็ตรงกลางนะ ข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่า overbought นะครับก็คือช่วงที่แบบ ปริมาณการซื้อเยอะเกินไปนะครับมันอาจจะมีโอกาสที่จะชนและเด้งลงมานะส่วนข้างล่างนะครับปริมาณการขายเยอะเกินไปมีสิทธิ์ที่จะลงมาและเด้งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้านะครับจุดที่เราเข้ามันยังอยู่โซนกลางๆอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะครับมีโอกาสที่มันยังไปต่อและ2เส้นนี้ก็ขนานกันสวยๆเลยนะฮะแน่นอนครับขึ้นต่อแน่นอนไอ้การที่มันจะหักลงส่วนใหญ่แล้วนะเท่าที่ดูก็คือมันจะไปชนข้างบนเสร็จแล้วมันจะเกิดการตัดกันนะครับการตัดกันแล้วมันก็จะเริ่มหักหัวลงมานะฮะหัวลงมาจุดนี้เราก็เทรดลงได้นะครับแต่นะครับ มันไม่สวยงามเสมอไปนะครับบางทีมันก็ไป นอนอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยไปนอนอยู่ข้างบนไม่ลงสักทียักษ์เนี่ยบางทีอาจจะไปทำจุดเป็นจุดที่ทำให้เราแพ้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันตัดกันสวยๆอย่างเงี้ย ขึ้นไปสวยๆตัดโป๊ะลงเลยอย่างเงี้ยจุดแถวเนี้ยเราสามารถกดเทรดลงได้เอาจริงๆนะ เนี่ยถ้าเกิดมันเกิดการตัดกันปุ๊บอะเกิดแท่งแดงแท่งหนึ่งเมื่อไหร่นะฮะจบแท่งแดงแท่งเนี้ยเราสามารถเทรดได้นะ สองสามแท่งเนี้ยนะครับเราสามารถทบไม้หรือว่าแก้ไม้เพื่อที่จะชนะได้นะครับนี่คือหลักการเทรดแบบกลับตัวนะเนี่ยขึ้นปุ๊บลงปั๊บเนี่ยแต่ที่ผมอธิบายไปตะกี้คือเทรดแบบทะลุนะเนี่ยทะลุเส้น EMA นะครับแล้วก็เทรดขึ้นนะอันนี้อาจจะแพ้แล้วก็เทรดชนะอีกแท่งหนึ่งนะครับเป็นการทบนะครับ ประมาณนี้สำหรับการเทรดนะครับตัวfollow 10แบบ follow 10นะสำหรับตัว Hunter นี่อันนี้ Predator กับ Hunter นะครับหลักการเดียวกันครับ5ทีกับ1นาทีหลักการเดียวกันนะครับแต่บางที5ทีมันจะค่อนข้างเสถียรกว่านะครับค่า volume ต่างๆมันจะนิ่งกว่านะครับถึงแม้จะวิ่งไปวิ่งสวนอยู่อะไรเงี้ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาเพราะเวลามันเยอะนะฮะมันก็อาจจะทำให้เราชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า คุณพร้อมที่จะ turn pro ก็จัด5ทีไปนะครับแต่ถ้าเกิดนะครับอยากได้สัญญาณฟรีนะครับแล้วก็เข้าไลน์กับโค้ชนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยครับ เงื่อนไขนะครับเงื่อนไขของสัญญาณนะครับนะครับก็สมัครโบ 8x โดยผ่านลิงก์นะครับที่ทางโบที่ทางแอดมินประจำกลุ่มส่งให้นะเสร็จแล้วคุณสมัครเสร็จเช็ค ID กันเรียบร้อยว่าผ่านเงี้ยส่ง ID ให้ทางแอดมินนะตรวจเช็คนะว่าโอเคสมัครเรียบร้อยนะครับคุณก็เติมเงิน 1,500 บาทนะครับเพื่อที่จะนะครับรับสัญญาณฟรีแล้วก็นะครับเข้ามีสิทธิ์เข้ากลุ่มเทคนิคลับนะครับในการเข้ามาเรียนไลฟ์20 กว่ารอบนะ20 กว่ารอบต่ออาทิตย์นะครับตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับสแกน QR Code ตรงนี้มาได้เลยนะฮะเข้ากลุ่มนะเลยเดี๋ยวรอทางแอดมินอนุมัติหรืออะไรก็ตามนะ ง่ายๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูสัญญาณกันว่ามีสัญญาณอีกหรือไม่นะครับอันนี้ แหมกว่าจะพูดจบนะสัญญาณก็หายไปหมดแล้วนะครับผมจะรอดูสวยๆนะ เวลาแบบผมมองอันนี้อยู่เนี่ย EG เนี่ยนะครับทรงมันเริ่มดีนะครับทรงมันเริ่มดีแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปแล้วมันไปทะลุ EMA ได้ผมถึงกดนะแต่ตอนนี้มันยังไม่ทะลุนะครับ ไม่ทะลุแต่แรงมันค่อนข้างสวยนะเนี่ย นะครับแต่ parabolic SAR อยู่ข้างบนครับอันนี้ก็ยังไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่นะยังมีโอกาสที่จะ ชนแล้วเด้งลงนะครับชน EMA แล้วก็เด้งลงนะตรงนี้ยังไม่น่ากดนะครับเราต้องรอให้ทุกอย่างมันค่อนข้างจะ confirm ก่อนนะ เห็นไหมตอนนี้เริ่มย่อลงมาแล้วนะครับมันก็ ไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะเราก็ต้องระวังกันนิดนึงรอจังหวะที่ได้ราคาที่ได้เปรียบกว่านะฮะคือเอาเปรียบบล็อกทุกอย่างเลยถ้าทำได้นะจะดีมากนะครับ <laughs> โอเค นะรอต่อไปหาวหนึ่งฟอดนะง่วง <laughs> เนี่ยเห็นไหมนะครับมันยังไม่ชัวร์เลยเห็นไหม parabolic SAR อยู่ข้างบนเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังลงนะครับแท่งนี้ก็โอ้โหเกือบ doji แล้วนะครับมีความลังเลนะทิ้งไส้ยาวขนาดนี้ผมว่าอาจจะ มีลงหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันนะฮะ นะครับตอนนี้ก็นะฮะ volume เหมือนมี volume ขึ้นพยายามขึ้นอยู่นะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็จะเป็นไปตามเทรนใหญ่ก็คือขาลงนะครับ เทรนใหญ่คือขาลงนะ ครับ ลงมาอย่างนี้เลย นะครับ ตอนนี้สัญญาณเงียบเหงามากนะครับสัญญาณเนี่ยมาวันละ ประมาณ300-400 ครั้งนะฮะ300-400 ครั้งในการเทรดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบางทีก็มาถี่ๆนะบางทีก็มา ง่วงซะเลย ง่วงจริงเลยวันนี้ <laughs> พูดไปง่วงไปนะครับก็เดี๋ยว รอสัญญาณก่อนนะฮะอย่าเพิ่งง่วงกับผมนะ <laughs> ผมก็ง่วงอยู่คนเดียวนะฮะ จริงๆถ้าเราเข้าใจนะครับ indicator นะครับเข้าใจนะครับการกดเข้าใจ volume อะไรเงี้ยเราสามารถกดเองได้เลยนะฮะแต่ว่าผมยังไม่อยากแนะนำอย่างนั้นนะเราควรจะใช้สัญญาณในการแจ้งเตือน การที่มีสัญญาณมันดียังไงครับบางทีเนี่ยคุณจะเข้าเองคุณก็ต้องนั่งจ้องตลอดเวลาได้ไหมฮะ ถ้าสมมติว่าคุณมีสัญญาณเป็นยังไงครับสัญญาณมันก็จะดังเมื่อมันน่าเข้านะครับคือทุกอย่างเนี่ยนะฮะ มันสามารถปล่อยวางได้นะฮะถ้าเกิดว่า คุณ เทรดเองเนี่ยคุณต้องโอ้โหใจจดใจจ่อดูกลัวมันเสียจังหวะเนาะกลัวมันเสียโอกาสเงี้ยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าสัญญาณมันมาแจ้งคุณเนี่ยฮะมันก็ดีอย่างหนึ่งใช่ไหมคุณต้องค่อยมาดูนะฮะอันนี้สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย สวยเหมือนกันนะคู่ EJ นะ เดี๋ยวมันลงมันจะติดแนวรับหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับกดไปแล้วนะฮะ ผมว่าต้องมีเด้งแหละเพราะมันติดแนวรับนะ ไม่เป็นไรครับ test ก่อนหนึ่งไม้ เดี๋ยวรอนะฮะรอไปนะครับ ลงไปเลยลูกพ่อลงไปเลยนะครับ ผมว่าแรงค่อนข้างดีนะแรงค่อนข้างดีนะครับ อะไรครับเนี่ยคุณเอกส่งเลยมาครับปิดก่อนนะครับแรงค่อนข้างดีลงไปเลย อาจจะมีเด้งขึ้นอีกทีหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเพราะว่า อยู่แนวรับตลอดเลยตอนนี้ ทะลุไปเลยครับทะลุไปเลย ยาวไปยาวไปยาวไปนะครับยาวไป นะเทรด YouTube นี่ delay 20 วินะครับบางทีอาจจะทำให้เทรดไม่ทันนะเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ดู EJ สวยไหม อ๋อ EJ เหมือน EG เลยนะครับถ้า EG ทะลุได้ EJ ต้องทะลุนะครับ เตรียมตัววินครับเตรียมตัววิน นะฮะ โอ้โหอันนี้จะทะลุไหมถ้ามันไม่ทะลุแนวรับนี่ไม่น่ากดนะ2 1เย็นนะครับวินเรียบร้อยนะครับ สวยงาม อันนี้ มีเด้งขึ้นนะอันนี้ ผมว่าต้องรอมันย่อเยอะๆหน่อยแล้วค่อยกดนะอันนี้ค่อนข้างจะกลัวว่ามันจะมีแรงเด้งขึ้นไปนะอันนี้ก็เริ่มชนแล้วนะครับ ขอแคปลงกลุ่มหน่อย นะฮะ โอเคแคปลงกลุ่มแคปลงกลุ่ม โอเคสวยๆนะครับ เรียบร้อยหนึ่งไม้สำหรับในไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวรอดูอีกสักไม้ดูว่ามีหรือเปล่านะเฮ้ยเริ่มมาไว้เริ่มมาสัญญาณนะครับโอ้ย GJ วินไปว่ะ เดี๋ยวไปดู EU ที่ EU สวยไหม EU โอ้โห EU เหมือนจะติดแล้วนะมันจะติดแนวรับแล้วนะไม่โอเค GU ส่งเดียวกันเลยโอ้มันจะหักขึ้นแล้วเนี่ย หักขึ้นแล้วอาจจะมีโอกาสไหลได้เหมือนกันนะแต่ว่า โอ้ผมดูแล้วต้องขอราคาดีๆหน่อยนะขอราคาย่อดีๆ เดี๋ยวผมขอเทส100นะ ถ้ามันขึ้นมาผมจะกดลงไป ทันไหมเนี่ย เหลืออีกกี่วิ เหลือ6วิอ๋อไม่ทันแล้วเนี่ยลงแล้วโอ้โห GU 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 ยังไหวไหม ลงเรียบร้อยนะครับ แรงเยอะมากนะครับขนาดจะชน oversold แล้วนะมันยังไปต่อเลยนะครับแสดงว่า โอเคอยู่นะครับนี่ win กัน1 2 3ไม้นะครับ เห็นไหมฮะ มีสัญญาณก็ดีอย่างเงี้ยฮะคุณสามารถที่จะ นั่งดูอย่างนี้ได้มันจะง่ายกว่านะไม่ต้องมานั่งแบบสลับไปสลับมาหรือว่าดูหลายๆจออย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่มีอะไรมาแจ้งคุณได้หรอกนะครับ โอเคถึงแม้ว่าคุณดูเองเนี่ยบางทีอาจจะได้ไม้ที่ไม่ได้อยู่ในสัญญาณนะครับแต่ว่าการที่คุณไม่ต้องรีบอ่ะนะฮะมันสามารถทำให้คุณมีเขาเรียกว่าอะไรเสี่ยงน้อยลงนะฮะคุณใช้สัญญาณในการแจ้งเตือนเสร็จแล้วมาคัดกรองนะฮะคุณก็จะมีการคัดกรองถึง2ครั้งนะครับทั้งสัญญาณแล้วก็การคัดกรองเองนะ เมื่อมี2ชั้นก็ทำให้ปลอดภัยขึ้นนะครับ ดีกว่าคุณ กดเองเอาไหนวะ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 แล้วก็กดไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งบางคนอาจจะกลัวไม่ทันกลัวไม่ได้นะกลัวแบบขี้เกียจรออย่างเงี้ยทำให้เราเกิดความสูญเสียได้นะครับ ตอนนี้5ทีไม่มีสัญญาณเลยนะครับแสดงว่าอาจจะยังไม่เข้าเงื่อนไขนะเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องกดนะครับ โอเคเราต่อไปนะครับขออีก1ไม้นั้นนะครับ1ไม้นั้นพอเลยนะฮะอันนี้เราไลฟ์กันมาหลายนาทีแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมี volume มันเริ่มน้อยนะครับตอนนี้วันนี้ Sigzy ก็จะมีไลฟ์ตอนทุ่มครึ่งนะครับใครอยู่ในกลุ่มก็เตรียมตัวนะฮะ ใครอยู่ในกลุ่มก็เตรียมตัวเข้า นะครับ Sigzy Live Trade นะครับเป็นการเทรดสัญญาณ5นาทีนะ คุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ใช้งานสัญญาณพร้อมมาโค้ดได้เลยนะครับจะเป็นการเรียนผ่านซูมนะซึ่งไม่ delay เหมือน YouTube ที่ผมเปิดอยู่นะ ใครสนใจก็สแกนเข้ามาได้เลยนะครับ QR Code ด้านขวาล่างนะ ตามเงื่อนไขครับสมัครเติมเงินนะครับก็เรียบร้อยเลยครับคุณเข้าเป็นสมาชิกของเราได้ทันทีนะฮะไลฟ์ยาวๆครับมีทุกวันนะครับ โค้ชครับพาทำนะทำกำไรกันสนุกสนานนะครับสอนเทคนิคจนคุณไปจับปลาเองได้ครับนะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องเทรดตามโค้ชทุกไม้นะ นะครับโค้ช ก็เป็นคนธรรมดานะครับไม่ใช่เทพเจ้านะเพราะฉะนั้นนะครับคุณจะต้องเอาความรู้ตรงนี้ไปฝึกนะครับแล้วก็ทำกำไรได้ด้วยตนเองนะครับถึงจะดีกว่านะ อย่าหวังพึ่งโค้ชนะครับต้องแจ้งตามนี้นะฮะ นะครับต้องอยู่ได้ด้วยลำแข้งตัวเองนะ ตอนนี้ volume ไม่ค่อยสวยเลยตอนนี้นะครับ ดูเดี๋ยวแบนๆนะแบนๆหลักการของเราง่ายๆครับเทรดตามเทรนนะครับอย่าสวนเทรนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันทะลุนะครับมันทะลุเราก็ดู Parabolic SAR แล้วก็ดู Sto ด้วยนะว่ามันเป็นในทิศทางที่เราต้องการหรือเปล่านะ พูดมาตั้งนานลืมบอกเลยนะครับวิธีการเซตนะครับตัว EMA 25 กดอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะไม่ใช่เดี๋ยวตรงนี้ตัวชี้วัด นะครับไปที่ moving average นะฮะแล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยครับ นะครับเสร็จแล้วตกมันลิ้นพันเลยกดไว้25นะครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วใส่เป็น EMA นะครับเรียบร้อยตรงนี้เปลี่ยนสีอะไรตามสะดวก ขนาดนะครับเสร็จแล้วกดเลือกใช้นะครับเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้เส้น EMA 25 ตรงนี้ขึ้นมานี่เองนะครับต่อมานะครับกดที่ตัวชี้วัด สำหรับ Parabolic SAR นะ ยอดนิยมครับ ลงมาข้างล่างเลย Parabolic SAR เห็นไหมฮะโอเคกดเข้าไปเลยครับ อันนี้ผมตั้งค่าเริ่มต้นเลยนะครับไม่ได้ใช้อะไรนะ กดเลือกใช้ครับ โอเคนะครับ อันสุดท้ายนะครับ stochastic นะครับกดที่ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วกดที่ ยอดนิยมนะครับแล้วก็ไปที่นี่ครับ stochastic oscillator นะครับ ตรงนี้ปรับเป็น5นะครับ กดเลือกใช้ครับ เรียบร้อยนะฮะ Sto เราก็ได้มาแล้วนะ จะเปลี่ยนสีอะไรก็ได้แต่ผมไม่เปลี่ยนนะ ก็ประมาณนี้ครับนะ3ตัวนะผมใช้แค่3ตัวแค่นี้เองนะครับไม่ต้องใช้เยอะเกะกะนะฮะบางคนอาจจะใช้ BB หรือว่า RSI หรือว่า อะไรเต็มไม่หมดเลยนะฮะ MACD อะไรก็ได้ ได้หมดนะครับ โอเคนะครับสัญญาณไม่มีตอนสัญญาณไม่มีไปตอนนี้นะ ใหญ่เราพักผ่อนมั้งดูดิลงไปที่ทางเดียวกันหมดเลยครับผมว่าอันตรายนะครับแบบนี้ นะผมขอดูโซนก่อนผมว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยโซนค่อนข้างจะน่ากลัวนะสำหรับวันนี้นะ เนี่ยเริ่มเข้าโซนแดงและแดงเถือกเลย ตอนนี้เวลา 6:30 นนะครับ ดูครับนี่ อ๋อมันเริ่มเป็นโซนฟ้านะครับโซนฟ้าคือตลาดปกตินะแล้วก็มีความไหลๆอยู่บ้างนะครับ นี่จะเข้าแดงเถือกแล้วเนี่ยตอนนี้นะฮะ ใกล้1 ทุ่มก็จะเข้าแดงแป๊ดๆอย่างนี้นะอันนี้อันตรายแล้วนะครับ ผมจะพักเทรดดีกว่านะครับ ก็สัญญาไม่มาเราก็ไม่ต้องเทรดนะครับเราก็อยู่นิ่งๆไว้นะครับหรือใครอยากจะฝึกก็เทรดเบาๆนะครับเทรด demo หรือว่าอะไรก็ได้นะ นะครับ เฮ้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันงัดขึ้นอย่างเงี้ยก็สวยๆอยู่นะผมขอเทส30 บาทนะ30 บาทให้ดูนะ บางทีดู Sto ก็ช่วยอยู่นะ กดไม่ทันไป นะครับ ผม test 30 บาทให้ดูนะสำหรับการกดแบบนี้นะเพราะว่าถ้า Sto มันทิ่มแบบ เยอะๆอย่างเงี้ยแล้วจังหวะมันเพิ่งปิดเขียวไม้แรกนะครับแท่งแรกคุณสามารถที่จะแบบ กด follow อีกแท่งหนึ่งได้แต่ว่าต้องดูว่าทันเวลาป่ะนะเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูกดไปก่อนนะฮะถ้าไม่ได้ผมก็ทบอะ <laughs> เพราะว่านะครับเพราะว่า30 บาทมันไม่เท่าไหร่ไงนะฮะ ถ้าไม้นี้ไม่ชนะผมก็ทบอีกไม้หนึ่งนะครับยังไงก็ถ้ามาชนแนวรับตรงนี้ก็น่าจะเด้งขึ้นนะครับตอนนี้เรามาลุ้นครับ30 บาทก็จวนมันๆครับ เอาแล้วเอาแล้วจะได้ไม้นะครับผมเตรียมไม้ทบไปก่อนนะ60นะครับ ถ้าไม่วินก็ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสครับถือว่าเป็นการ test ให้ดูนะฮะว่าจังหวะนี้มันสามารถกดได้หรือเปล่าถึงแม้จะสวนเทรนก็ตามนะ นะครับ2 1สวยๆนะครับ win เรียบร้อยนะครับ30 บาทก็ win ได้นะครับนี่เราก็กดให้ดูนะเพราะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับ เราต้องดูนะครับ จังหวะเนี้ยนะฮะผมกดสวนก็จริงนะแต่ทำไมมันถึงน่ากดรู้ไหมนะครับ ภาพใหญ่เป็นไงครับขาลงถูกไหมครับ ขาลงแต่มันไม่ได้ลงแบบ ว่าลงแบบน่ากลัวฮะดูดิ ลงขึ้นลงขึ้นจังหวะมันยังมีความมีขึ้นเล็กน้อยนะครับและตัว Sto นี่ทิ่มแบบชัดเจนนะ ทิ่มชัดเจนและตัวเม็ดเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะ ทะลุเส้น EMA ลงมาเหมือนกับจะทำท่าจะบรรจบกัน ทำให้ตัวกราฟเนี่ยมันมาจูบกันมากินกันอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันจะพุ่งขึ้นไปกินกันได้เนี่ยแสดงว่านะครับแรงที่จะขึ้นไปหาเส้น EMA ยังมีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้ยังเป็นช่วงที่สามารถกดขึ้นได้อยู่นะเสร็จแล้วเราก็วินไปเรียบร้อยนะครับอันนี้คือวิธีการเทรดอีกจังหวะหนึ่งนะที่นะครับต้องดูดีๆนะว่าตรงเนี้ยมันแหลมขึ้นไปแบบชัดเจนอย่างนี้ไหมนะครับถ้าแบบ ชัดๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่ากดได้ในจังหวะนี้นะครับโอเคก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับสนใจสัญญาณเนี่ยก็ทักแอดมินเข้ามาได้เลยนะครับมีไลฟ์20 กว่ารอบต่ออาทิตย์นะครับมีไลฟ์แล้วก็มีสอนเทคนิคฟรีนะฮะแล้วก็สามารถทำกำไรกับคอมโค้ชได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณก็จะใช้เทคนิคพวกนี้ได้นะตามที่ผมสอนเลยนะครับคุณเข้ามาเรียนรู้นะฮะใช้ indicator ต่างๆได้หมดนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะ win เลยเห็นไหม นะครับ5 นาทีนะครับถ้าคุณเก่งแล้วคุณอยากได้5 นาทีอันนี้เป็นแบบรายเดือนนะคุณสามารถที่จะ เช่าสัญญาณได้นะครับก็100 เหรียญนะครับ 3,200 บาทนะครับ rate 32นะฮะก็คุณก็ได้สัญญาณ2ตัวนะครับมีตัวคลาสสิกกับตัว Hunter นะฮะ5 นาทีเหมือนกันนะก็ลองฝึกฝนกันดูนะฮะโปรโมชั่นพิเศษครับใครซื้อสัญญาณนะครับเข้าอยู่ในกลุ่ม Ultraman ก็ได้รับหนังสือหลบ loss V2 ไปนะฮะ สำหรับการอ่านสัญญาณ5 นาทีนะหนังสือแม่นๆเลยนะครับโอเคนะครับใครอยากลองก่อนนะใครมือใหม่อยากลองก่อนก็สแกน QR Code มาได้เลยนะครับตรงนี้นะโอเคสำหรับวันนี้นะครับไลฟ์นี้ก็2ไม้ win สวยๆนะครับเดี๋ยวไปเจอกันไลฟ์หน้าพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ ใครกดติดตามไว้นะครับกดแชร์ไว้นะแล้วเดี๋ยวก็มาเจอกันครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
I never really know what's going on. And